ในยุคดิจิทัลที่โซเชียลมีเดียกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอย่างแนบแน่น แพลตฟอร์มต่างๆ เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเชื่อมต่อผู้คน เข้าสู่ข้อมูลข่าวสารและมอบความบันเทิงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อเราเปิดรับข้อมูลจากโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง บางครั้งสิ่งที่ควรเป็นประโยชน์อาจย้อนกลับมาก่อผลเสีย ทั้งสุขภาพกายและจิต โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีความเปราะบาง สัญญาณสำคัญที่ควรหยุดเพื่อทบทวนพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียของตนเองมีดังนี้เปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับผู้อื่นอยู่บ่อยครั้ง นอนไม่หลับหรือสะดุ้งตื่นกลางดึกและต้องเลื่อนดูมือถือ รู้สึกไม่มีความสุขขณะใช้งานโซเชียล เช่น รู้สึกเหนื่อย หนักใจหรือหดหู่ ใช้โซเชียลเพราะต้องใช้มากกว่าอยากใช้ ไม่ได้ใช้เพื่อความบันเทิงหรือผ่อนคลาย แต่เพราะความเคยชินหรือกลัวตกข่าว Social Detox คือการเว้นระยะหรือพักชั่วคราวจากการใช้งานโซเชียลมีเดียต่างๆ จุดประสงค์ของ Social Detox ไม่ใช่การตัดขาดจากโลกออนไลน์โดยสิ้นเชิง แต่เป็นการเว้นระยะห่างจากข้อมูลจำนวนมหาศาลที่ไหลเข้ามาในแต่ละวัน สามารถเริ่มต้นได้ด้วยวิธีง่ายๆ เช่น กำหนดเวลาใช้งานและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ปิดการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันต่างๆ ลบแอปที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะแอปที่ใช้แล้วรู้สึกว่าติดหรือเสพติดการใช้งาน หันไปทำกิจกรรมผ่อนคลายอื่นๆ เช่น วาดภาพ ทำอาหาร ออกกำลังกาย อ่านหนังสือหรือเดินทาง เปลี่ยนแหล่งรับข่าวสาร โดยติดตามข่าวสารจากเว็บไซต์หรือสื่อที่น่าเชื่อถือ ใช้วิจารณญาณกับพาดหัวข่าว อย่ารีบเชื่อในทันที การทำ Social Detox ไม่ได้หมายความว่าเราต้องปลีกตัวออกจากโลกภายนอก หรือปฏิเสธเทคโนโลยีทั้งหมด แต่คือการตั้งใจเลือกใช้สื่อออนไลน์อย่างมีสติ และไม่ใช้เมื่อมันเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเรา ยิ่งไปกว่านั้น การทำ Social Detox ไม่ได้เป็นเพียงแค่การพักจากหน้าจอเพื่อฟื้นฟูสุขภาพจิตเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในการรับข่าวสาร และลดความเสี่ยงในการตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอม ที่ถูกสร้างขึ้นโดยมีเนื้อหาที่ไม่เป็นความจริง การรู้เท่าทันและการเว้นวรรคจากโลกออนไลน์เมื่อจำเป็น จึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อสุขภาวะใจที่ยั่งยืน หากพบว่าความเครียดหรือความอ่อนล้าทางอารมณ์เริ่มส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน แนะนำให้ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ เช่น สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม หรือนัดพบจิตแพทย์เพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสมต่อไปครับ